ไปโรงพยาบาลก็นานเจาะเลือดนี่เราต้องไปล่วงหน้าก่อนวันหนึ่ง
ไปบ่อยครับ นานครับ
นานมากชั่วโมงสี่ชั่วโมงน่ะกว่าจะได้ยา
นวัตกรรมเรามีการใช้แล้วหลายพื้นที่ในประเทศนะครับ
มีเครื่อง ไอ โอ ที มาที่ชุมชนแล้ว
โอเคค่ะ ชุมชนจะได้สะดวกขึ้น
ดีมากเลย อย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลย
เปิดเครื่องเลย มันจะมีค่าเก่าอยู่นะครับ มันจะลิงก์เข้าสู่ตัวแท็บเล็ตอัตโนมัตินะฮะ ทีนี้เวลาเราตรวจปุ๊บของคุณน้าก็จะเข้าไปตรงนี้เลย แล้วบอกได้ว่ามีความเสี่ยงหรือเปล่าหรือปกติหรือเปล่า เราก็จะรู้ได้ด้วยตนเองนะฮะตัวเลขนะร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดสิบสี่ ความดันสูงขึ้นเป็นสีแดงเนาะ
เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับในการลดค่าใช้จ่ายเพื่อลดภาระครับ ก็คือเรามีหน้าที่แค่เอาเครื่องไปตั้ง และข้อมูลจะวิ่งเข้าระบบตรงนี้อัตโนมัติ
ประหยัดเวลาแล้วก็ประเมินผลค่อนข้างตรง
ดีมากเลยครับถ้าได้เทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับชาวชุมชนอย่างยิ่งเลยครับผม
ไม่ต้องไปต่อคิวต่อคิวตื่นตีสามตีสี่มีอันนี้ไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจบเลย
ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้มันจะอยู่ตามชุมชนมันจะเหมือนนักโภชนาการอาหารด้วยครับที่จะบอกว่าการกินอยู่ทุกวันไม่ใช่แค่บอกว่ากินแล้วอิ่มอย่างเดียวนะแต่กินแล้วร่างกายมีความสุขไหมท้ายที่สุดแล้วเราต้องการอายุยืน